นี่พามาเก็บเห็ดไคเด้อพี่น้อง ดอกแรกพ้อแล้วครับ ถีเกือกินนิดหน่อย เอาหาต่อครับ เห็ดขาวไข่ครับ พี่น้อง ลี้อยู่ในพุ้น อุ้ย ซูน
หักซ้ำสิ
<laughs>
หมดบ่ล่ะคะ
บ่
เกือบเบิด
เกือบเบิด
โอ้ย อีหลาย
เกือบเบิดยาย พ้ออีกแล้วคือ
โอ้ย อีหลาย
ดอกงามๆ เลย
เดี๋ยวจะอีกแน่
นี่ พ้ออีกดอกครับ เห็ดไคกำลังขึ้นเลยพี่น้อง กำลังขึ้นงามๆ เลยครับ พ้อเห็ดปวกครับ เห็ดปวกดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดปวกน้ำฝน ป๊าดพี่น้อง สองดอกนี่เนาะ
นี่คือกินได้บ่ได้ แค่นั้นยัง
ดอกนี่นะ โอ้ สม โอ้ย แต่เสียดายแท้ยาย
เสียดายก็เอามาโลด
ยายหยังนี่
พ้ออีกดอกพี่น้อง เห็ดไคกำลังเกิดใหม่ๆ งามๆ เห็ดขาวแป้งครับ เห็ดแดงครับ เห็ดขาวแป้ง เห็ดเผิ้งขาวก่ำครับ อุ้ย นี่ดอกเฒ่าแล้ว นี่ดอกเฒ่า ได้ดอกเดียวครับ เห็ดไคดอกงามๆ เลยครับ ผลงานมื้อนี้ครับ ได้หลายครับพี่น้อง